และต่อไปนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนายกรัฐมนตรีตลอดกาลของคนไทยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ จำได้อยู่เปล่าครับไม่ได้เห็นหน้ากันนานจำได้ไหมครับ พี่น้องยังจำผมได้ไหมครับ แก่ไปเยอะไหมครับ แข็งแรงอยู่นะครับไม่ป่วยไม่เจ็บครับ ก็หลายคนอาจจะโดนข่าวลือเยอะงงว่าผมเป็นอะไรไปยังปกตินะครับ วันนี้ได้ข่าวว่าพี่น้องมากันเยอะ เพราะว่า มาต้อนรับ ทั้งนักเรียนประจำและนักเรียนนอก นักเรียนประจำก็ไปอยู่ประจำสัก9 เดือน นักเรียนนอกก็ไปอยู่เมืองนอกสัก9 เดือนแต่ผมเป็นนักเรียนนอกที่อยู่มาเกือบ5 ปีแล้วครับ แต่ตอนนี้กำลังเล่าเรียนครับ เกือบ5 ปีแล้วสั่งสมความรู้รอว่าเมื่อไหร่พี่น้องจะเรียกไปใช้ เมื่อไหร่พี่น้องเรียกไปรับใช้ไปแก้ปัญหาไปปลดหนี้ปลดสินให้พี่น้องให้ประเทศไทยก็พร้อมจะกลับไปครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตครับ ต้องขออนุญาตให้พี่น้องครับเราขอปรบมือแสดงความเคารพในน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องทั้งหลาย เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะมาพูดเรื่องของเรา ผมขออนุญาตให้พี่น้องครับ วันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับพี่น้องคนญี่ปุ่น ที่เมืองเซนไดแล้วก็ที่แถวเกาะฮอกไกโดที่โดนสึนามิวันนี้ เมื่อวานนี้ครับ พี่น้องครับเมื่อวานนี้ตอนที่ผมอยู่ที่ แอฟริกานั่งดูทีวี CNN อยู่ พอผมเห็นข่าวว่า ญี่ปุ่นมีแผ่นดินไหว 8.9 ริกเตอร์ อยู่ห่างจากชายฝั่งประมาณ 150 กิโลเมตร ทำให้ผมนึกถึงตอนที่ สึนามิเกิดที่ภูเก็ตแถวภาคใต้พังงาอะไรแถวนั้นนะครับ ตอนนั้นของเรามีประมาณ 8.2 เท่านั้นนะครับ อยู่ห่างไปก็100 กว่ากิโลเหมือนกัน ผมตอนในวันนั้นเขาบอกว่าเขาเตือนว่าจะเกิดสึนามิในใจผมบอกมั่นใจว่าเกิดแน่ๆเพราะ 8.9 นี่มันแรงเหลือเกิน แล้วก็เกิดจริงๆครับเป็นที่น่าเศร้าเสียใจพี่น้องคนญี่ปุ่นตายไปพันกว่าคนแล้วหายตายแล้วหายไปรวมกันแล้วพันกว่าคน ที่น่าห่วงก็คือว่าโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์โดนด้วยครับมันเลยทำให้กัมมันตภาพรังสีเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายได้ต่อพี่น้องคนญี่ปุ่น ที่ผมเอาเรื่องญี่ปุ่นมาพูดเนี่ย ก็เพราะว่าพี่น้องครับ คนญี่ปุ่นนี่เขาดีกับเรามานาน เขาเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และวันที่เรามีปัญหาตอนที่ต้องไปเข้า IMF นั้นเนี่ย ญี่ปุ่นเป็นประเทศแรกในโลกครับที่ให้เรายืมตังผ่าน IMF นี่ 4,800 ล้านเหรียญสมัยโน้นก็เกือบ 200,000 ล้านสมัยโน้นนะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ตอนที่สึนามิของเราเขาก็ส่งคนมาช่วย มีทั้งหน่วยกู้ภัยและมีทั้งหน่วยแพทย์ ทางเทคนิคต่างๆส่งมาช่วยเราครับก็เขามีน้ำใจกับเราวันนี้ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่เราควรจะ แสดงความเสียใจกับเขากับสิ่งที่เสียหายที่เกิดขึ้นกับเขานะครับ ครับพี่น้องครับกลับมาเรื่องเราครับ พี่น้องคนเสื้อแดงผมอยากจะ พูดให้คนทุกคนฟัง อยากให้คนที่ ชอบและไม่ชอบคนเสื้อแดงได้ฟังอย่างมีสติครับ อยากจะถามนิดหนึ่งเถอะว่า พี่น้องของเราตายไป91ศพ พี่น้องของเรา บาดเจ็บไปร่วม 2,000 คน และพวกเราต้องมาที่นี่มาแล้วมาเล่ามาเสียสละกันด้วยเงินส่วนตัวมากันเสียเวลาทำมาหากินออกค่ารถค่าลากันเองดีไม่ดีเลี้ยงเพื่อนอีกต่างหากเนี่ย ถามว่า พวกเรามาขออะไรครับ เรามาขอทรัพย์สินเงินทองจากใครไหม เรามาขอสิทธิให้กับตัวเองไหม เปล่าครับเรากำลังมาขอให้กับส่วนรวมว่า ขอให้ประเทศเราได้มีประชาธิปไตย ขอให้ความยุติธรรมมาตรฐานเดียวกันได้เกิดขึ้นในสังคมไทยเถิดใช่ไหมครับพี่น้องครับ เราไม่ได้มาขอให้ส่วนตัวเลย แต่เรากำลังมองว่าสิ่งที่เกิดในประเทศไทยวันนี้ มันกำลังทำความเสื่อมเสียให้กับสังคมไทยอย่างมาก ให้กับระบบทั้งระบบ และมันจะทำให้อนาคตลูกหลานของเราต่างหากที่มันจะแย่ เพราะประชาธิปไตยในความหมายของเรานั้นมันไกลเกินกว่าแค่มีการเลือกตั้ง แต่มันหมายถึงว่าการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ความเคารพความสามารถทางปัญญาของประชาชนในการจะตัดสินอนาคตของเขาเอง เพียงแต่รัฐบาลมีหน้าที่ให้โอกาส ให้สิทธิเสรีภาพ ให้กติกาและคนรักษากติกาที่เป็นธรรมเท่านั้นเองใช่ไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องไม่เคยบอกว่า ผมมาเนี่ย ขอราคาข้าวขอราคาโน่นราคานี่แต่ที่แน่ๆพี่น้องต้องเข้าคิวซื้อน้ำมันปาล์ม และพี่น้องที่พิษณุโลกเข้าคิวซื้อน้ำตาลแล้ว แล้วพี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ถูกจับเพราะขายเกินราคา 4-5 บาท แต่ปรากฏว่าไอ้คนที่กักตุนราคาสินค้า และรวยเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆไม่โดน นี่คือสิ่งที่เรามองว่ามันไม่ไหวแล้วกับระบบอย่างนี้ แล้วสังคมไทยยังแตกแยกกันอยู่อย่างนี้ อย่าไปคิดว่าเป็นเพราะคนเสื้อแดง แต่มันเป็นเพราะว่าพวกท่านไม่เคารพการตัดสินใจของประชาชนต่างหากใช่ไหมครับ เป็นเพราะพวกท่าน ยัดเยียดรัฐบาลที่ประชาชนไม่ได้เลือกแต่ทหารเลือกให้มาเป็นรัฐบาลปกครองพวกเราแล้วยังบ้าอำนาจใช้กฎหมายปกครองไม่ได้ใช้หลักนิติธรรมปกครองอีกใช่ไหมครับ พี่น้องครับ มันมีหนังสือ การตลาดเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเล่มหนึ่งครับ เขียนโดยนักการตลาดชื่อดังชื่อฟิลิปคอตเลอร์ ซึ่งเป็นอาจารย์ของอาจารย์สมคิดเขานี่แหละ คนคนนี้เขาเขียน หนังสือนี้เขาเรียกว่า Marketing 3.0 เขาพูดถึงอะไรรู้ไหมครับ เขาถึงบอกคุณว่าการตลาดยุคแรกๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของโฆษณาสินค้า ต่อไปก็ว่าถึงเรื่อง กลุ่มเป้าหมายและผู้บริโภคนั่นเองผู้ซื้อนั่นเอง หรือลูกค้านั่นเอง และต่อไปเนี่ยมันการตลาดมันต้องเลยไปจนถึงเรื่องของความรู้สึกสำนึกต่อสังคมเป็นส่วนรวมของคนซื้อซะแล้ว นั่นก็คือว่า จิตสำนึกของประชาชนนั้น นับวันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เกินกว่าคำว่าตัวกูของกู แต่วันนี้หลายคนยังเป็นเรื่องของตัวกูของกูอยู่ ยังไม่เข้าใจว่าการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ในสังคมนั้น เราจะต้องมองถึงสังคมโดยรวมก่อนแล้วเราถึงจะอยู่ร่วมกันได้ ยิ่งสังคมเทคโนโลยีข่าวสาร สังคมอินเทอร์เน็ตกว้างขึ้นเท่าไหร่ พี่น้องประชาชนทั่วโลก ก็เริ่มมีจิตสำนึกนึกเกินไกลเกินกว่าของตัวเองซะแล้ว เหมือนวิชาการตลาดที่นักการตลาดของโลกเนี่ยได้เขียนออกไปไว้ นั่นก็คือพี่น้องคนเสื้อแดงนี่แหละ ที่มองอะไรมองประชาธิปไตยมองความยุติธรรม เกินตัวพี่น้องไป ที่ข้ามทักษิณไปนี่แหละเพราะมันข้ามไปถึงส่วนรวมใหญ่ไปแล้วนั่นก็คือว่าเราอยากเห็นสังคมไทยเป็นสังคมที่มีประชาธิปไตยที่แท้จริงที่เคารพ การตัดสินใจของประชาชน เคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของประชาชน เคารพความสามารถของประชาชนที่จะแบกรับความเสี่ยงว่าเขาจะเลือกรัฐบาลนี้ถ้ามันไม่ดีก็เป็นความเสี่ยงของเขาเองถ้ามันดีก็เป็นความเสี่ยงของเขาเองที่ถูกต้องตัดสินใจถูกต้อง เขาเลือกเองไม่ต้องเอาทหารมาบังคับให้ไปตั้งรัฐบาลในค่ายทหารอีกหรอก เพราะฉะนั้นเขามีจิตสำนึกคนเสื้อแดงมีจิตสำนึกไกลเกินกว่าตัวเองแล้ว ก็เลยอยากให้ผู้ที่ กำลังสั่งการกำลังที่จะกลั่นแกล้งคนนั้นคนนี้อะไรทั้งหลายเนี่ยลองคิดดีๆเถอะว่าคนเสื้อแดงที่มากันแล้วมากันเล่าเนี่ยหนึ่งใครจ้างมา ไม่มีใครจ้างมาเขาเสียสละมาขนาดนี้แล้วมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย ทั้งที่แกนนำไปติดคุกก็ยังมา เห็นไหมครับว่าโทษนะครับ นานๆปลาใสทีคอแห้งครับ ไม่เหมือนจตุพรเขาพูดได้เป็นชั่วโมงไม่แห้ง พี่น้องครับ วันนี้ พี่น้องประชาชนคิดได้เองก็อยากจะให้คนทุกคน ที่วันนี้เนี่ย เป็นผู้มีอำนาจบงการอยู่ทั้งหลายได้คิดเถอะว่าคนเสื้อแดงเขามาเพื่อส่วนรวมจริงๆ เขาไม่ได้มาเพื่อตัวเอง เพราะฉะนั้นมองคนเสื้อแดงสมัย เพื่อจะได้หันกลับมามองว่าบ้านเมืองวุ่นวายทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของคนเสื้อแดงแต่มันเป็นเรื่องของที่ บ้านเมืองมันไร้ซึ่งประชาธิปไตย มีการเข้ามาแทรกแซงเบียดเบียนของบุคคลซึ่งไม่มีอำนาจภายใต้กฎหมายแต่มีบารมีอยู่เหนือกฎหมายเหนือคนที่ใช้กฎหมายจึงได้เข้ามาวุ่นวายทำให้บ้านเมืองมันยุ่งอย่างวันนี้ พี่น้องครับ ยิ่งผมเห็นเหตุการณ์ที่เมืองนอกแล้วเนี่ย ผมยิ่งมีความรู้สึกว่า มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลก เพียงแต่ว่ามันระเบิดตรงไหนอย่างไรเท่านั้นเอง เพราะว่าที่ผมเล่ามาเมื่อกี้เหมือนนักการตลาดพูด มนุษย์วันนี้ยิ่งได้ข้อมูลความรู้มากเท่าไหร่ ยิ่งมีข้อมูลใส่สมองมากเท่าไหร่ จะเริ่มคิดอะไรที่เกินกว่าคำว่าตัวเองแล้ว คิดถึงส่วนรวมแล้ว จิตสำนึกของคนที่เกิดขึ้นที่ไดโดนีเซีย จิตสำนึกของคนที่เกิดที่อียิปต์ จิตสำนึกที่เกิดขึ้นในลิเบียก็ดี และอีกหลายประเทศกำลังตามมานี้เกิดจากอะไรครับ เกิดจากการที่เขามองว่า ผู้ปกครองของเขานั้น ไม่ได้เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของประชาชนของเขา ไม่ได้เคารพความสามารถในการแบกรับความเสี่ยงที่จะเลือก รัฐบาลของเขาเองได้ของประชาชน พี่น้องครับมันถึงได้เกิดการร้องเรียนเกิดการต่อสู้ขึ้นอย่างเรื่อยๆพี่น้องเห็นไหมครับว่าแล้วยิ่งอยู่นาน ยิ่งคอร์รัปชันมาก ผมเห็น อดีตประธานาธิบดีมูบารัก ถูกอายัดเงิน52พันล้านเหรียญสหรัฐ เป็นประธานาธิบดี30 ปีแสดงว่ามีรายได้ปีละ 1.7 พันล้านเหรียญก็ประมาณ 50,000 กว่าล้านบาท โอ้โหอาชีพอื่นสู้อาชีพนี้ไม่ได้แน่นอนครับ ถึงบ้านเราถึงได้เห็นพวกมีอาชีพนักการเมืองไม่ทำมาหากินอะไรอย่างเลยคิดแต่รวยจากการเมืองอย่างเดียว พี่น้องครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลิเบียวันนี้ ประธานาธิบดีกัดดาฟีบอกว่า ทหารทั้งหลายประชาชนทั้งหลายเขารักกัดดาฟี คืออยู่ไปจนเข้าใจผิด ทุกคนเขารู้ว่าคนที่มาปกครองเขานั้นมาตามหน้าที่ไม่ใช่เป็นเจ้าของแผ่นดิน แต่เป็นหน้าที่ของผู้ที่ต้องทำหน้าที่แทนประชาชน ไอ้ลูกชาย ก็ยิ่งพูดยิ่งพ่อยิ่งเจ๊ง ไปพูดบอกว่ามีแผนอยู่3แผนแผนที่1ก็คือ อยู่และตายในแผ่นดินลิเบียแผนที่2ก็อยู่และตายในแผ่นดินลิเบียอยู่แผนที่3ก็อยู่และตายในลิเบีย เขาก็เลย หมั่นไส้กัน วันนี้พี่น้องครับถ้าเมื่อไหร่ ลิเบียถูกใช้ no fly zone อันตรายมาก นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น